มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกสะกดคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย ฝอฝา ค่ะ ฝออา ฝา ฝออากอ ฝาก ฝออะงอ ฝัง ฝออะงอ ฝัง ไม้เอก ฝั่ง ฝออือนอ ฝืน ฝออือดอ ฝืด ฝอเออ เฝอ ฝอโอ โฝ ฝอไอ ไฝ ฝออา ฝา ไม้เอก ฝ่า ฝออา ฝา ไม้โท ฝ้า หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ